สวัสดีครับ ผมนายไพบูลย์ พันธ์เมือง ผู้เขียนหนังสือเรื่อง ครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม ผู้ไม่ยอมจำนนต่อคำเย้ยหยัน ก็ดังปกหนังสือที่วางอยู่ข้างหน้านั่นแหละครับ ซึ่งบริษัทนานมีบุ๊คจัดการจัดตีพิมพ์เมื่อปีพ.ศ. 2553 แต่เป็นชีวิตในวัยเด็กที่ผมอายุยังไม่ถึง 20 ทีนี้ต่อมาพอหนังสือนี้ขายไปสักระยะหนึ่งผมก็เขียนเล่มที่สอง เพื่อจะบอกว่าหลังจากนั้นผมได้ต่อสู้ชีวิตมาอย่างไรบ้าง เช่นว่าผมจากที่ไม่เคยเรียนมัธยมผมได้เรียนจนจบมศ.3 หรือม.6 แล้วจากนั้นผมก็สอบวาดเขียนตีโท สุดท้ายผมก็ ฝ่าฟันมาจนไปสอบบรรจุเข้าเป็นครูได้ แต่ถ้าว่าตลอดเวลานั้นผมก็โดน สังคมกดขี่เหยียดหยามดูถูกต่างๆนานา แต่ก็เป็นพลังผลักดันจนกระทั่งผม ได้สามารถไปเรียนต่อระดับปริญญาตรีที่มศว.ประสานมิตร แล้วพอจบจากมศว.ประสานมิตรออกมาผมก็ใช้ชีวิตเป็นนักเขียนดังผลงานที่อยู่ข้างหน้าได้รับเหรียญตราเครื่องราชอะไรพวกนี้แหละครับ แล้วสุดท้ายผมก็ได้ตำแหน่งอาจารย์3ระดับ8สวัสดีครับน้องๆหลานๆที่ติดตามสารคดีชีวิต ของครูไพบูลย์ เป๋หลังค่อม จากตอนที่1มาจนถึงตอนที่38เรื่องนี้เคยพิมพ์เป็นหนังสือเมื่อปีพ.ศ. 2553 แต่เป็นชีวิตตอนวัยเด็กถึงวัยรุ่น ส่วนที่นำมาเล่าใน YouTube เป็นการต่อสู้ชีวิต ในวัยผู้ใหญ่ ปีนี้ผมอายุ 80 แล้ว จึงอยากฝากเรื่องนี้ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน ผู้ที่เกิดมา มีร่างกายบกพร่องพิการ ได้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิต ตอนนี้ขอตั้งชื่อตอนว่า ปลิงยักษ์ในขุมเหมืองร้าง วันนั้นผมจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปงานแต่งงาน ของวันดีน้องสาวที่นครศรีธรรมราช ผมเที่ยวสืบถามหาเรือที่จะขึ้นจากเกาะ แต่ไม่มีเรือลำใดขึ้น พอดีเจ้าวิรัตลูกชายคนโตของกำนันบอกว่า กำลังจะนำเรือไปบรรทุกหินที่บ้านทุ่งตึกเหมืองแร่เก่า ให้ผู้รับเหมาก่อสร้าง ถ้าผมไปด้วยก็จะไปได้สัก2 ใน 3ของทาง ที่เหลือผมต้องเดินไป แค่นั้นผมก็ถือว่าดีกว่าที่จะต้องเดินเลียบหาด ไปเป็นระยะทางตั้ง18 กิโลเมตร ผมจึงอาศัยเรือลำนั้น มาที่บ้านทุ่งพอขึ้นจากเรือต้องเดินบุกป่าหญ้าสลับป่าละเมาะ ของเหมืองแร่ร้าง ที่หมายคือปลายแหลมท้ายเกาะ วิรัตบอกผมว่า ไม่ไกลหรอกครู เดินไปไม่นานก็ถึง แต่สำหรับคนขาไม่ดีอย่างผม แค่เดินบุกป่าบุกทุ่งมาชั่วโมงเดียว ผมก็เพลียจนแทบยกขาไม่ขึ้น ต้องหยุดพักหลายครั้ง ในที่สุดก็เดินลากขามาหยุดอยู่ บริเวณที่ ตรงหน้าเป็นสระเหมืองแร่ร้าง ความยาวประมาณ2 เส้น ความกว้างประมาณ10 วา มีน้ำมีหญ้าและพืชน้ำต่างๆขึ้นอยู่เต็ม ผมไม่มีทางเลี่ยงนอกจากเดินลุยลงไป ผมถอดรองเท้าออก หิ้วไว้ด้วยมือขวา มือซ้ายหิ้วหูกระเป๋าใส่เสื้อผ้า ที่หนักขึ้นเรื่อยๆ ตามระยะทางและเวลาที่ต้องผ่านไป ผมพยายามกัดฟันเดินลุยน้ำด้วยความเมื่อยขา และเพลียจนสุดประมาณ ต้องลากขาไปช้าๆในบึงที่มีน้ำประมาณครึ่งแข้ง น้ำใสจนมองเห็นเป็นสีดำ ขณะที่กำลังก้าวไปผมรู้สึกเหมือนมีอะไรลื่นๆนิ่มๆมาเกาะที่ข้อเท้า เมื่อก้มลงดูมันคือปลิงควายหรือปลิงยักษ์ ตัวโตขนาดเท่าผลกล้วยน้ำว้า เกาะเท้าทั้งสองข้างของผมนับสิบ ในชีวิตผมไม่เคยเห็นปลิงที่ไหนตัวโตขนาดนี้มาก่อน แน่นอนหากผมล้มลงไปแล้วลุกขึ้นไม่ได้ มันคงดูดกินเลือดของผมจนหมดตัว ความกลัวสุดขีดก่อให้เกิดพลังฮึด ผมยกขาเตะแรงๆออกไปจนปลิงหลุด จากนั้นก็วิ่งลุยน้ำอย่างไม่คิดชีวิต ไปจนขึ้นฝั่ง ผมนั่งหอบเหนื่อยหมดแรงอยู่บนเนิน ทรายเหมืองแร่อีกเกือบชั่วโมง กว่าจะค่อยๆรวบรวมกำลังได้ และแข็งขืนใจ เดินไปต่อ พอมาถึงบ้านปากเกาะก็มีชาวบ้าน อาสาพาเรือข้ามฟากไปส่งผม ที่บ้านน้ำเค็ม ให้ทันทีเหมือนเคย ผมมานั่งรอรถ ที่จะโดยสารรถสองแถว หรือรถอะไรก็ได้ออกไปตลาดบางม่วง แล้วค่อยต่อรถไปตะกั่วป่า ก็พอดีมีรถจักรยานยนต์ของคนขายปลา เข้ามาจะซื้อปลาจากเจ้าเลในตอนบ่าย แต่ไม่มีปลา เขาตีรถเปล่ากลับ ผมจึงขออาศัยท้ายรถเขา ไปด้วย เขาพาผมมาส่งที่ตลาดย่านยาว จากนั้นผมก็นั่งรถสองแถวไปหาพี่ไร ในตัวผมไม่มีเงินสักบาท พี่ไรมอบเงินให้ผม300 บาท จากเงินเดือนลูกจ้างทำงานที่ห้าง ให้ผมเดินทางไปงานแต่งงานน้องสาวที่นครศรีธรรมราชผมลาโรงเรียนหรือพูดได้ถูกก็คือปิดโรงเรียนไป4 วัน พอกลับมาก็ต้องสอนชดเชยต่อ การไปประชุมก็ดี การต้องปิดโรงเรียนด้วยกรณีใดๆก็ตาม ผมจะต้องใช้วันหยุดวันเสาร์สอนชดเชย วันที่ปิดให้ครบ แต่เด็กจะขาดเรียนมากและชาวบ้านก็ไม่พอใจ ที่ผมให้เด็กมาเรียนในวันหยุด เพราะทั้งหมู่บ้านนอกนา มีบ้านอยู่หลังเดียว เจ้าของบ้านชื่อตาแพร ยายผมจำชื่อไม่ได้ อาศัยอยู่กับหลานผู้หญิง ซึ่งกำลังเรียนชั้นป.3 เป็นครอบครัวเดียวที่ทำนาเอาข้าวไว้กิน ปลูกมะพร้าวไว้พอได้อาศัย กับเลี้ยงเป็ดไก่ไว้กินไข่และเป็นอาหาร ชาวบ้านนอกนั้น ทั้งลูกเล็กเด็กแดง ไปอยู่ตามชายหาดไปกวาดเอาผงดำๆที่คลื่นซัดขึ้นมา เทลงในรางที่ทำด้วยแผ่นไม้กระดาน คล้ายรางข้าวหมู แต่ด้านล่างเปิด ตักน้ำทะเลมาสาดจนทรายออกหมดเหลือแต่ผงสีดำ คือสินแร่ กวาดใส่ในกระป๋องนมหรือกระป๋องตักน้ำ วันหนึ่งได้สักหนึ่งกระป๋องนม ขายได้ประมาณ20 บาท ก็เป็นเงินมากกว่าค่าแรงงานครูวันละ15 บาทอย่างผมแล้ว เขาจึงไม่ต้องทำงานการอะไรอีก พอขายสินแร่ได้มาสัก100 หรือ200 บาท ก็หยุดทำงานได้เป็นสัปดาห์ เขาหยุด ทำไม คำตอบคือ พอมีเงินในมือ เขาไปตั้งวงเล่นไพ่ และพอเงินหมดจึงไปหาแร่ต่อ เขาเล่นกันสบายเพราะไม่มีตำรวจไปจับ แทบทุกบ้านในเกาะเขา ยกเว้นครอบครัวตาแพรและกำนันจวน จึงไม่ทำสวนไร่ ไม่ปลูกพืชผักหรือเลี้ยงสัตว์ใดๆหลังกลับมาจากนครได้ไม่นาน โรงเรียนหลังใหม่และบ้านพักครูถูกสร้างเสร็จ ผมก็ย้ายจากบ้านกำนันมาอยู่บ้านพักครู และเปิดใช้อาคารหลังใหม่โดยไม่มีการจัดงานฉลองอะไรให้ยุ่งยาก ส่วนอาคารเก่าข้อควายผมทิ้งไว้ให้ชาวบ้าน หรือเอาไม้และสังกะสีไปใช้ประโยชน์อื่นต่อ ทุกเช้าบ่าย ผมให้นักเรียนชั้นป.4 ซึ่งตัวโตอายุ 13-14 ที่อายุ 15 ปีแล้วก็มี ช่วยกันขุดตอไม้ที่อยู่หน้าสนามโรงเรียนออก วันละตอสองตอ ประมาณ1 เดือน ก็ได้เนื้อที่พอให้เด็กยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ และผมรีบเข้าอยู่บ้านพักครูเพราะอยากจะมีอิสระในการกินอยู่ ซึ่งผมยังไม่ได้เล่าอยู่เรื่องหนึ่งว่า ตอนที่ผมอาศัยกินอยู่ในบ้านของกำนันนั้น ผมเดือดร้อนในเรื่องอาหารมาก ผมไม่เคยรับประทานอาหารอิ่ม นอกจากว่ากินพอให้อยู่ได้ เพราะความที่กำนันมีลูกมากถึง10 คน ทำให้แกต้องประหยัดในการกิน กำนันไม่เคยซื้อหมูไก่ปลาเข้าบ้าน ชาวบ้านเอาเนื้อสัตว์ป่าเอาปลามาขายแกก็ไม่ซื้อ นอกจากนานๆเป็นปีเป็นเดือน หลายเดือน ราวปีละ2 ครั้ง ที่แกจะฆ่าหมูที่เลี้ยงไว้เป็นอาหารสักตัว และถ้าฆ่าหมูเมื่อใด เมื่อนั้นแหละ ผมจะได้พลอยกินอาหารอิ่มอร่อยสัก 3-4 มื้อ แล้วต่อจากนั้นก็อดต่อ อาหารมื้อเช้ากับมื้อค่ำรวม2 มื้อ ที่กำนันจัดมาให้ผมกิน จะมีกับข้าวอยู่ 3-4 อย่างผลัดเปลี่ยนกันไปคือ น้ำพริกที่ตำด้วยพริกแห้ง ใส่กะปิบีบน้ำมะนาวใส่ จิ้มผักบุ้งสด ผักบุ้งปล้องลำอวบๆที่แกปลูกไว้เอง กับอีกถ้วยคือเส้นมีสัว วงเล็บมีหุน ในน้ำแกงจืด มีกากกระเทียมเจียว มีปลาจิ้งจั้งปลาตัวเล็กๆเป็นปลาแห้ง ลอยน้ำอยู่ราว10 ตัว เส้นหมี่หุนมีประมาณไม่เกิน20 เส้น ต่อน้ำแกงเต็มชาม ให้ผมซดแก้เผ็ด บางวันมีแกงเคยวงเล็บเคยคือกะปิ แกงเคยมีเครื่องแกงเผ็ดข้นๆใส่กะทิ ใส่กะปิ หรือเคย ค่อนข้างมาก ไม่มีผักไม่มีเนื้อสัตว์ ผมกินอย่างนี้มาเป็น2 ปี จนแทบจะทนไม่ไหว ทำให้ต้องดิ้นรนขึ้นมาที่ตลาดตะกั่วป่า เหมือนปลาอยู่ในน้ำเสีย หาจังหวะโผล่ปากหายใจ ปกติผมไม่ใช่คนกินยาก แต่ละมื้อแค่มีไข่เจียวสักฟองก็หรูหราเหลือหลายแล้ว แต่2 ปีที่ผมอยู่บ้านกำนัน ผมไม่เคยพบเลย ทางออกของผมก่อนหน้านั้นคือ พาเด็กๆลูกกำนันที่ผมสอนอยู่ ไปขุดแย้ที่ริมทุ่งสนามบินใกล้ชายทะเล เป็นทุ่งกว้างเนื้อที่เป็นร้อยไร่ ที่เรียกทุ่งสนามบินเพราะในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เคยใช้ทุ่งนี้สำหรับเครื่องบินขึ้นลง เป็นที่ราบดินเป็นทรายมีหญ้าสั้นๆขึ้นปกคลุม ไม่มีต้นไม้เลยและตอนนั้น กองทัพอากาศได้ขึ้นทะเบียนสงวนไว้เป็นสนามบินในอนาคตวันใดผมขุดแย้ได้สัก10 ตัว มื้อนั้นจะเป็นมื้ออร่อยกินข้าวอิ่มนอนหลับ โดยน้าติ๋วเมียกำนันจะเอาแย้ไปถลกหนังออกสับละเอียด แล้วไปแกงเผ็ดใส่มะละกอสับ ใส่กะทิเยอะๆ ใส่ใบทำมัง กับในช่วงต้นฤดูฝน จะมีแมลงปีกแข็งชนิดหนึ่งเรียกว่าแมงพลัด จะมีชุกชุมมากในป่าสนหรือพุ่มไม้ใกล้ชายหาด ตอนกลางวันแมลงชนิดนี้จะหลับ เกาะกิ่งไม้ใบไม้อยู่เป็นกระจุก เมื่อเขย่าหรือเอาไม้ไผ่ลำยาวๆไปเคาะ ให้กิ่งไม้ไหว แมงพลัดจะพลัดตกลงมาให้เก็บใส่ถัง และต้องรีบปิดฝาเพราะถ้าไม่ปิดฝาให้แน่น มันจะตื่นแล้วบินหนีไปหมด วันใดที่ได้แมงพลัดมาสัก100 หรือ 200 ตัวมาถึงบ้าน จับหักปีกหักขาฉีกก้นเอาขี้และไส้ออก โดยแมงพลัดยังเป็นๆและดิ้นอยู่ แต่ต้องระวังปลายเล็บอันแหลมคมของมันขูดข่วน จนปลายนิ้วเป็นแผลเป็นจุดๆแสบไปหมด แต่ถ้าไม่ให้โดนข่วน ใช้น้ำร้อนเดือดเทลงไปในถัง ทำให้แมลงตาย จากนั้นก็จะเด็ดแขนหักขาหรือทำอะไรอะไรกับมันได้สบาย แต่พอเอาไปคั่วให้สุกกรอบด้วยน้ำเกลือจะไม่อร่อย ไม่อร่อยเท่ากับหักปีกหักขาแล้วคั่วสดๆแมงพลัดเป็นแมลงที่นิยมรับประทานกันมาก คนบนกวางตะกั่วป่าบางม่วง ชอบพาเรือไปที่เกาะคอเขา ไปจับเอาแมงพลัดมาคั่วขายให้เด็กใส่ถาดเดินขาย ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นเสียบ4 ตัวขาย1 บาท วันใดที่ได้กินข้าวกับแมงพลัดคั่ววันนั้นคืออีกวันที่ทำให้ผมกินข้าวอิ่ม หลายครั้งที่ผมพยายามดิ้นรนเพื่อให้สามารถกินอิ่มนอนหลับเช่น ผมชวนลูกๆของกำนันไปตกปลาในทะเลตอนเย็นๆหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แต่ผมทำบาปไม่ขึ้นจึงไม่เคยได้ปลา ครั้งหนึ่งกำนันไปกับลูกๆและผมขออาศัยไปด้วย เอาอวนไปวางดักปลา ตอนน้ำลงที่ปากคลองท่ายาง ผมแจวเรือเป็นจึงรับหน้าที่แจวเรือให้กำนันกับลูกๆวางอวน ผลปรากฏว่าพอกู้อวนปลาที่ติดมามีแต่ปลาบะสี วงเล็บทางนครศรีธรรมราชเรียกว่าปลาโคก มีก้างมาก ที่คอเขาไม่กินกัน เขาจะทิ้งกลับลงทะเลแต่ผมขอเอาไว้ขอไปต้ม และไปทอดกรอบๆด้วยขมิ้นและเกลือ ทำให้กินอิ่มได้หลายมื้อ พอปลีกตัวมาอยู่บ้านพักครู ผมสั่งนักเรียนว่า ใครตกปลาได้ปลาช่วยมาขายให้ครูบ้างนะครับตอนนี้ครูหิวครูหุงข้าวกินเองแล้ว วันรุ่งขึ้นก็มีเด็กๆเอาปลาตัวโตๆมาให้ ไม่ขายแต่บอกว่า พ่อบอกว่าให้เอามาให้ครู ในโอกาสที่คุณครูขึ้นบ้านใหม่ ผมใช้วิชาแม่ครัวเก่า จัดการดัดแปลงปลาที่ได้มา ทำเป็นปลาทอด แกงฉู่ฉี่ปลา ต้มปลา และปลาแกงส้ม กินแต่ปลานานเป็นสัปดาห์ก็กินไม่หมด แต่ผมมีความสุขมากกินได้และนอนหลับ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่มาตกอยู่บนเกาะคอเขาร่วมจะ2 ปี แต่ที่ทำให้บางคืนนอนไม่ค่อยหลับมีอยู่เรื่องเดียว คือบ้านพักของผมอยู่ห่างจากที่ที่เคยเผาศพของชาวบ้าน ไม่ถึง100 เมตร ทำให้ตอนนั้นผมกลัวผีมาก หลับตาครั้งใดก็เห็นแต่ขาที่มีกระดูกขาวๆของคนตาย ที่ยกขึ้นถีบพื้นตอนที่เขากำลังเผาศพแล้วผมไปยืนดู ตอนนั้น ตอนที่เขาเผาผี แรกๆผมขอร้องให้ลูกชายกำนันจวน ที่เป็นลูกศิษย์ในชั้นเรียน2 คน มานอนเป็นเพื่อน แต่พอหลายวันเข้าลูกชายของกำนันก็เริ่มเบี้ยว ไม่มานอน ผมต้องเที่ยวดิ้นรนหาคนไปอยู่เป็นเพื่อน แล้วผมก็โชคดี เมื่อผมได้เด็กชายคนหนึ่งไปอยู่เป็นเพื่อน เด็กชายชื่อสมหมาย เป็นเด็กตัวเล็กยังเรียนชั้นป.1 แต่รูปร่างล่ำสันแถมเป็นเด็กขยันและฉลาด ผมสอนอะไรเขาเรียนรู้และทำตามได้หมด ยกเว้นเรื่องกลัวผีที่ผมไม่เคยสอน และผมไม่เคยบอกเขาว่าผมกลัวผี สมหมายจึงไม่กลัวผีและไม่รู้ว่าผีคืออะไร ให้คุณให้โทษ และประโยชน์แก่คนอย่างไรบ้าง สมหมายไม่ชอบถามแต่ชอบคิด บางครั้งเขานั่งคิดจนหน้านิ่วคิ้วขมวด ผมว่าเขาค่อนข้างจะคิดมากจนเกินเด็ก โกจ๋ายคือพ่อของสมหมายบ้านอยู่บางเนียง ต้องเดินบุกป่าหลังโรงเรียนใหม่ลงไปทางด้านใต้ของเกาะเขา ระยะทางห่างจากโรงเรียนราว3 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินราว1 ชั่วโมง บ้านของโกจ๋ายมีอาชีพหาปูปลาในทะเล กับทำสวนปลูกมะพร้าวขนุนสับปะรดข้าวไร่ ปลูกทุกๆอย่างที่จะให้ผลผลิตขายได้ โกจ๋ายนำสมหมายมากวากให้กินอยู่กับผมที่บ้านพัก เพราะเห็นว่าผมอยู่คนเดียว และคอยส่งข้าวปลาอาหาร คือข้าวสารและปูปลาที่ตกเบ็ดได้มาให้ผมกับสมหมายเป็นประจำ ทำให้ผมได้อาศัยเด็กสมหมายมากกว่าที่สมหมายจะอาศัยผมตอนกลางวันหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สมหมายจะเล่นหรือทำอะไรอะไรไปตามประสาเด็ก ส่วนผมจะนั่งวาดรูป หรือไม่ก็ทำพวกอุปกรณ์การสอนไปเรื่อยๆแต่พอกลางคืนเราจะไม่เคยแยกจากกัน คือต้องนอนในห้องเดียวกันและใกล้กัน แม้กระนั้นผมก็ยังกลัวๆเพราะสมหมายหลับง่าย และหลับสนิทขณะที่ผมยังนอนลืมตาโปร่ง และหูยังได้ยินเสียงเหมือนใครเดินย่องขึ้นบันไดบ้านพักครู มายืนแถวแถวหน้าห้อง แต่บางครั้งผมได้ยินเสียงถอนหายใจฮือๆบ้านพักของผมเป็นบ้านไม้ใต้ถุนสูง เวลาเดินลอดใต้ถุนยกมือชี้เหนือหัว ยังขาดอีกกว่าศอกจึงจะแตะคานถึง เวลาขึ้นบ้านเช่นสมหมายวิ่งขึ้นบันไดหรือกระโดดโลดเต้นบ้านจะไหวสั่นไปทั้งหลัง บันไดบ้านพักครูใครก็เดินขึ้นไปได้ตลอดเวลา เพราะไม่มีสิ่งใดปิดกั้น ไม่มีการชักบันไดขึ้นเก็บเหมือนในชนบทบางที่ แต่กำนันรวมไปถึงชาวบ้านทุกๆคนบนเกาะรับรองกับผมว่า บนเกาะไม่มีโจรหรือขโมยเป็นเด็ดขาด ส่วนผีไม่มีใครรับรอง ถ้าไปถามหาคำตอบมีแต่จะทำให้ยิ่งกลัวหนักขึ้นไปอีก เพราะบนเกาะพวกสาวแก่แม่ไม้และสาวรุ่น ที่พอมี แม้ผมจะไม่หล่อ ต่างสมัครใจที่จะไปอยู่เป็นเพื่อนผมกันหลายคน แต่ผมไม่โอเค ต่อให้ไม่มีคนรักอยู่ในเกาะอยู่บนฝั่งตอนนั้นก็เถอะ ด้วยเหตุว่าไม่มีคนบนเกาะที่ถูกสเปคของผมเลยสักคนเดียว อีกอย่างผมกำลังรอวันเวลาที่จะพาพี่ไรลงไปอยู่เกาะกับผมที่บ้านพัก ในอีกไม่ช้าไม่นาน ขอจบตอนนี้ไว้อีกตอนนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนหน้านะครับ อ้อลืมไปคือทุกเรื่องที่ผมอ่าน ตอนบ่ายๆของทุกวันผมจะเอาลงใน Facebook ในชื่อไพบูลย์ พันธ์เมือง ชื่อเป็นภาษาไทยนะครับท่านเข้าไปติดตามอ่านฟังได้นะครับขอบคุณครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบตอนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แต่เรื่องราวการต่อสู้ชีวิตของผมยังมีอีกมาก ที่จะนำเสนอต่อไปเรื่อยๆโดยผมจะ นำลงใน Facebook ทุกๆวันตอนบ่ายๆนะครับ แต่วันไหนถ้าไม่ได้ลงก็ จะแจ้งให้ทราบ ใน Facebook ไพบูลย์ พันธ์เมืองพิมพ์ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ชอบแล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนแก่คนนี้ได้มีงานทำ คือผมกำลังทำหน้าที่ครูภูมิปัญญาไทยสาขาวรรณกรรมนะครับ ขอบคุณครับ